เฮ้ยอะไรเนี่ยปีดาโป
บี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 
โอ้เห็นโอ้เห็นซอมบี้แล้วไม่อยากไปข้างนอกเลยอะทั้ง
เอา เอาละทหารทุกคนตอนนี้เราอยู่ในยุคมืดซอมบี้กำลังพังประตูอ้ามึงไม่บอกกูเลยล่ะว่ามันจะมาแดกคอกูอ่ะช่วยด้วยใครก็ได้เออกูโดนแดกเออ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 
เอาเริ่มเล่นกันแล้วเหรอ
ไม่บอกเลยแล้วว่ามีซอมบี้อยู่ด้านล่างปะโถเอ้ยเอาดาบฟันหน้ามันเนอะกูฟันหน้าต่างแล้วแบงเอ้ยพี่มาช่วยแล้วอ้าไม่อุโดโดนแดกอ้าเออมันเข้ามาแล้ว
มันฟ้ามันเยอะเกินไปพี่
จัดการมัน
อ๋อ
เราคือลูกสมุน
ดีว่ะ
เออไม่แตก
ของนโปเลียนเราไม่เคยแพ้ใคร
ก้มต้อง
มาแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วอ้ากูโดนแดกกูโดนแดก
เอ้ยเอ้ยเราเรามาตามเราเรามา ตามไปเราเรามาตาม
เรากำลังจะแพ้กันหมด
เรามี
เอาล่ะพวกตอนนี้ซอมบี้พวกมันอยู่ด้านนอกเต็มไปหมดเลยพระเจ้าช่วยมันพังเข้ามาแล้วประตูกำลังจะแตกพวกเราขึ้นมาแล้วโอ้มีอัศวินด้วยเฮ้ยอัศวินมาอยู่ได้ไงวะเนี่ย
ขนม
แล้วเข้าโตโน่ช่วยให้กำลังใจได้มากกว่านี้ได้ไหมช่วยช่วยช่วยเลยได้ไหม มาเป่าคุยเลยตรงนี้วะสปาร์ตัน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 
โอ้
อ่าไม่โดนแดกแล้วอ้ามันแดกคอกู
L L Y M G สี่ใช่ไหม
เขา เออ โอเคได้มาทุกคนรอเขาก่อนรอเขาก่อนเดี๋ยวเขาอันนี้ก่อนโอเคโตโน่กำลังเปิดเต็มตัว
เออ สุดยอดทีมว่ะ ไป เออ เอาละ ไปโอ้โหซอมบี้เยอะเกินไปใครนำก่อนพี่ก่อนแล้วกันปีนาโป
อะไรอ่ะ
เอออึ๊บมามา
ไอ้ซอมบี้ไม่สนเลย
นี่แน่ นี่แน่เออมาดิมาดิมาดิ
วัน
เออเออมาดิโอ้ยซอมบี้เยอะชิบหายเออเออ
เออ เออระเบิด
เออ เออไอ้ซอมบี้มาจากด้านบนด้วยอ้าไม่พวกเราตายกันหมดแล้ว เออ เออช่วยด้วยยูโรสู้มันยูโรพี่รู้ว่ายูโรทำได้ครับพี่โรยูโรโดนแดกคอ
ยูโรโดนกัดตายไม่นะ
เรียบร้อยนี่คือสภาพ
ตัวนะยูโรตูนแหกตา
ยูโรกลายเป็นซอมบี้ ไม่เออเรียบร้อย
ย
มาสร้างวาเรียกันดีกว่าเดี๋ยวข้างในเดี๋ยว
เฮ้ยด้านหลังด้านหลังกำลังมาซอมบี้ด้านหลังกำลังมาอุ้ยมาสองสามตัวแล้ว มาสองสามตัวแล้วแต้ม
สร้าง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 
ด้านหลังกำลังกำลังกำลังมาออกมาแล้ว
แต้มมาเร็วแต้ม มาแล้วมาแล้ว
โอเค
มาเอาไม้ไปตามมา
ยูโรยูโรอยู่ไหนวะเนี่ย ยูโรเฮ้ยรอก่อนเดี๋ยวแกตลิงแกตลิงรอก่อน
เอาไม้แล้วมา ไปเร็วไปเร็วตามมา
คือทุกคน
เร็วทุกคนเอาไม้ไปเติมไป
ไม้อะไรวะ
เราจะสู้อย่างสุด
ฮัลโหลพี่เอาไม้มาไหม
โอ้ยองยองยองกันโอ้
ไม่ ไม่นะ ไม่ไม่โดนกินแล้วซอมบี้มันมาแล้ว ซอมบี้มันมาแล้วตายเพียบเลย
รอพี่มันตกบันได เลย ยิงแม่งเลย
เอาแล้วยูโรไปไหนวะเนี่ย
ตาย
ผมตายที่ไหน
แล้วพี่ทำอะไรได้มั่งเนี่ย
พี่ช่วยด้วย
ช่วยยังไงล่ะ
ขึ้นมาหาไป
อะไร ตรงนี้มีศพด้วยอะไรอ่ะต้องหา
ช่วยยังไง
พี่ขึ้นมาหาข้างบนหน่อยแล้ว
ไม้เหรอ
ได้ไปแล้วแป๊บหนึ่ง
รีบ
เออ
รีบเราหน่อยพีทพีทพีทอ้อยมีมีคำ
พี่นะ
ไม่ทางพี่ก็ขึ้นมาไม่ได้มันมันมีหลุดไปเรื่อยๆอ่ะแป๊บนึงวันนึงกำลังจะขึ้นไป
ปักตั้มแบ
ซอมบี้ตัวใหม่
ไปแล้ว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 
ซอมบี้ตัวใหม่
ไปแล้ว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 
พี่พี่พี่หยิบไม้หยิบไม้ไป
ไปเร็ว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 วางไงวะ
พี่
วาง
ก่อน
วางเหรอวางวางเออโอเค
ค่ะอ่ะทุกคนค่ะมาสุดท้ายแล้วเขาเห็นไม้อยู่ตรงที่ใกล้ๆซอมบี้ระเบิดทุก
โอเคพี่มาแล้วโอ๊ะไป
ระวัง
ไปเร็วไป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 
ทุกคน
โอ้
ไปไป เฮ้ยมีคนโดนแดกโตโน่โดนแดกเออกูยิงโตโน่ตายโตโน่เขาพี่ขอโทษ เป็นเพราะว่าพี่ยิงตายหรือ
โอ้ยยังเยอะเลยครับ
หรือเปล่าพี่ยิงโตโน่ตายหรือเปล่า
ไอโตโน่
ตะกี้พี่ยิงโตโน่ตายหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่เห็นเต็มตาเลย
เย่โตโน่มาแล้วอ้าวแล้ว
โตโตโตโน่โตโน่ไปไปเออโตโน่ไปช่วยพี่เลยไป
อ้าวแล้วสุดท้ายโตโน่ก็โดนยิงตายอีกแล้ว
ไอโตโน่อุตส่าห์เดินมาถึงแล้วแท้ๆ
โอ้โห
มากเลย
เรากำลังช่วยกัน
ไปเร็ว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 เลื่อนเร็วทหารเลื่อนเร็ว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 เลื่อน
แล้ว
มีสปีดเป็น
เร็ว
ทุกคนเตรียมตัว เย้
มาเรีย
เย้
ถึงไหนแล้ว
ใช่ใช่
เออระเบิดแล้ว ดึงตามขึ้นมาเร็วเข้าเร็วโอ้ยซอมบี้มันก็มาเกิน
จะเอาหน่อย
เร็วเข้า
แล้วตอนนี้เราโคตรชิวเลยอะ ตอนตอนนี้ภาพโตโน่ยูโรแบบ
เดี๋ยวเรา
ไปดันไปเร็วเข้าดันไปดัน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 เร็วเข้าดันดันเร็วดันเร็วเราจะต้องรอดเราจะต้องรอดดันไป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 เร็วเข้าดันไปเราจะต้องรอดไปด้วยกันทหารเราจะต้องรอดไปด้วยกันเฮ้ยใครตกวะ
สามัคคี เดี๋ยวไป โอ้ยตกแล้ว
เร็วเข้าลงไปเลยลงไปเร็วเข้าเดี๋ยวเคลียร์ด้านหลังให้
ไป
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมทำตัวข้างหลังก่อนนะเดี๋ยวซอมบี้มันจะลงมา
ไม่ว่านะ โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยอย่าขวางทางระเบิดดิ
โอ้ย
อย่าขวางทางระเบิดออกมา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 โอ้ย
โอ้ย
ไป
อย่าขวางทางปืนอย่าขวางทางปืนอย่าขวางทางปืนพี่
เอ้ยซอมบี้ทำไมซอมบี้มา
เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้หลัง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 เข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว
โอเคช่างเถอะ
จริงอ่ะ
ทุกคนเขาสร้างบาเรียแล้ว
หลังเข้าหลังเข้าผีหลังเข้าหลังหลังหลังมีหลังด้วยเฮ้ยซอมบี้หมดแล้วเฮ้ย
อือ อือ เอาหลังเข้า ผมได้เสียงซอมบี้นะ
ไป
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหห้องโคตรน่ากลัวเลย ตรงนี้เฮ้ยใครวะเนี่ยโอ้ยกูยิงหรือว่าห้องนี้จะเป็นห้องไร้ผี
เอ้ย
หน่อยบ้าหน่อย
เป็นไปได้หรือเปล่า
บ้าหน่อยเขาจะทำบาเรีย
คนมาแล้วไป ออกทางหน้าต่าง
วิ่ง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 ไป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 
ทุกคน
ไปบันไดขึ้นไปเราเข้า
มาแล้ว ทางนี้มาแล้ว
ผลักบันไดทิ้งเราเข้าผลักบันไดทิ้งลงไปทำไมวะน่ะมึงลงไปทำไมมึงลงไปทำไม
โอ้ย โอ้ยโอ้ยติดอะไรติด
เอา
ข้ามมาเร็วข้ามมาเร็ว
อะไร ติดอะไร
เออข้ามไปข้ามไป
ติดอะไร
เฮ้ยไปยังไงอะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยไปยังไงอะ โอ้โหมุมตรงนี้เหมาะที่ซอมบี้จะวิ่งเข้ามาหาแน่
ดันประตูดันประตูดันประตู
นี่ไงเจอละ
เออดันประตูโอ้
อืม
อะไรวะน่ะ
ซอมบี้เพียบเลยออกมา
ซอมบี้ jump scare ดักยิงดักยิง
ทุกคนสร้างบาเรียแล้ว
โอ้ซอมบี้มาเยอะมากดูด้านหลังเลยนะ
โดนกินข้าวเลย
เฮ้ยระวังหลังระวังหลังระวังหลัง ยูโรระวังหลัง
ไม่ไม่ไม่เราจะไม่เรียกว่ากินข้าวเราจะเรียกว่าโต๊ะจีนใช่เราจะกินข้าวโต๊ะ
เดี๋ยวผมสร้างเดี๋ยวผมดู
ลองไปนะ
จีน
ไม่มีพี่บาเรียเต็มเลยตรงข้างหลังอ่ะ
ไปทางไหนกันเนี่ยทางหาทางไม่เจอ
เอาทุกคน ยูโรมาเร็วยูโรอยู่ไหนแย่ละแย่ละเดี๋ยวซอมบี้จะมาโคตร
เตรียมตัวที่จะสู้
ยังไงลงตรงนี้ไงดึงเชือกขึ้น
เยอะเลยพี่เตรียมตัว
เอาให้สร้างบาเรียไหม
ยูโร
เอ้ยเอ้ยนี่ไงทุกคนนี่ทุกคนเก็บเก็บของแล้วก็เอาไปใส่ในปืนใหญ่ไปไปไป
อ่ะ
โอ้แต่น่าจะเที่ยง
เฮ้ยเราต้องหาเชือกดึงขึ้นนะเนี่ย
ต้องยิงจากตรงนั้น
ต้องไอ้นี่ด้วยไงต้องรอเตรียมมา
ฮัลโหลทุกคนเอาเอาทุกคนเก็บของแล้วก็ใส่ไปในปืนใหญ่ไป
ทุกคนมันเป็นเชือกดึงขึ้นนะตรงเนี้ย เนี่ยตรงนี้มันเป็นเชือกดึงขึ้นนะ เชือกดึงขึ้นอ่ะเอาไว้หนีเนี่ยเอาไว้เฮ้ยมีคนอยู่ด้านบนด้วย
เรือจะอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เฮ้ยใครอยู่ข้างบนน่ะ
เออมันบอกว่าโอ้บักหำนายต้องขึ้นมานะบักหำเขาบอก
ข้างไหนต่อเอ้ยเอ้ยพร้อมยิงโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวหนีก่อน
เอ้ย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 มันเอ้ยมันกำลังช่วยดึงตรงนี้มัน
อ๋อแล้ว
เราเราต้องต่อเราต้องต่อต้านซอมบี้ก่อน
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
ไหน
ซอมบี้มาแล้ว
ทุกคนทุกคนใส่ปืนใหญ่ก่อนทุกคนใส่
เราต้องคุ้มกันมันเดินอ้อมมาเดินอ้อมมาแล้วเข้าทางนี้ตรงนี้มาได้อ้าวไม่ได้ละซอมบี้มาทางนี้เหมือนกันซอมบี้มาสองทางเลยว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาช่วยทางยูโร
โอ้โหซอมบี้มันเกาะกำแพงเยอะมาก
เขาช่วยไม่ได้
เร็วรีบยกขึ้นมาเร็ว
รีบเยอะขึ้นมาเอาทุกคนเอาง่ายๆเอาทุกคนเอาง่ายๆคือทางนี้จะมีตายหนึ่งด้วย
ใช่ เดี๋ยวยิงใส่แม่งเลยดิ
อืม โอเคทุกคนลาก่อน
อ้าช่วยด้วยเออโอ้
เออ
ไม่มีใครสนใจผมเลยผมโดนซอมบี้
อ้าโดนอีกแล้วกูโดนตลอดเลยเออเออ
ไม่ได้ดูขอโทษ โอ้ย
ถอยมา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 
ซอมบี้ยังเยอะโอ้ไม่นะ
โอ้เล่นยากจังวะเนี่ย
ตาย
กูยิงโดนโดนตาย เออเร็วเข้าชิดกำแพงไว้ชิดกำแพงไว้ spawn เพื่อนเลย spawn เพื่อนเลย spawn เพื่อนเลย
อุ้ยเรากำลังจะชนะกันอยู่แล้ว
spawn เพื่อน spawn เพื่อนเร็วเข้า spawn เพื่อน
เออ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 เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ดูสองทางเดี๋ยวผมรีบสปาว
เออเอาดูพี่ดูสองทางใช่ไหม โอเคดูเลยดูเลยดูเลยพี่พี่รับมือได้อยู่
ขึ้นลิฟต์เร็ว
เดี๋ยวเอา พร้อมเร็ว
ไปเร็วไปเร็วเฮ้ยรอกูด้วย
teleport ผมไปหาน้อง
บักคำ
teleport ผมกับโตโน่ไป
เอา
เร็ว
กูยิงมันอีกแล้ว
คือเอาไว้เร็ว
จุลูเป็นนี่เว้ย
teleport ผมไปหาหน่อยผมอยู่กับโตโน่แล้วไม่มีซอมบี้เลย
เอามาหาแล้ว
เอ้ยซอมบี้ดูซอมบี้หน่อยดิซอมบี้มันขึ้นมาหมดแล้ว
โอ้ยเพื่อนโดนซอมบี้กิน
อ้ากูตายกูโดนแดกเออเออ
มันมีคนหนึ่งที่เสีย
เอออ้าตกแล้วเฮ้ยลงมาได้กระโดดลงมาได้กระโดดลงมาได้ไม่ตายเว้ย
ช่วยด้ว ย
กระโดดลงมาได้แล้วทุกคน โอ้ตาย ตายหมดเลย พี่ขอโทษนะ
ทุกคนคือมันต้องมีคนนึงเสียสละในการลงไปตายเว้ยเหมือนมันต้องมีคนนึงเสียสละเขาตกมา
เอาแต่แต่แต่ทุกคนตกลงมากันหมดแล้วอ่ะ คือต้องก็คือเหลือแค่ตัวเองที่จะไป
เอาแล้วทำไมน้ำมันไม่ไหลลงมาวะน่ะอันนั้นน่ะ
ดิฉันฟ้องพวกเองแล้ว คือเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นทำไมพวกเองตายกันหรืออะไรเหรอ
อ้อยช่วยด้วยขาหัก
ช่วยยังไงอ่ะช่วยยังไงอ่ะ
ช่วยไม่ได้
เอาแล้วนี่ยังไงวะเนี่ยโอ้โหซอมบี้
ไม่รู้ ว้ามาหาแล้วค่ะวิ่งขาหักแต่กดกระโดดได้
เป็นยังไง
งั้นงั้นลองวาร์ปขึ้นไปด้านบนไหมพี่จะไปอยู่ใต้นี่มันอาจจะขึ้นไปด้านบนก็ได้
เห็นมีสปาวมาเลย
พวกใครก็ได้ดิใครใครก็ได้ teleport พวกเราไปหาหน่อย
เออเร็วเทเลพอร์ตไปหน่อยดิ
ไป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 
ไอ้แต้มทำได้ปะ
โตโน่อยู่ไหนเนี่ย
คือตกลงมาลง
แล้วตอนนี้โตโน่อยู่ไหน
ตายอ่ะ ไม่แน่ใจ
ผมตาย
ใช่เขาก็โดนเหมือนกันเมื่อกี้คือเราต้องไปพร้อมกันแต่นั้นจัดการด้วยเอาว่าเสียสละคนหนึ่งอะให้โดนตีนิดนึงจากนั้นก็อีกคนนึงฆ่าให้อ่ะเออ
พี่หลงไปยิง
คือเดี๋ยวเขาวหน้าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เล่นกันต่อไหม
คือคือมันบักซอมบี้ที่กระโดดมาหาพี่อ่ะ
อืม
กระโดดแล้วลงไปแล้วก็บักเลยอะ
ไปออกเล่นแบบอื่น